สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องตั้มชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยประเด็นเรื่องอาการบาดเจ็บของดิโอโกโชต้านะครับ อาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเจอกับเชลซี เรื่องอาการบาดเจ็บของดิโอโกโชต้า อาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์ว่า เราจำเป็นต้องเปลี่ยนดิโอโกโชต้าออกจากสนามและผมไม่แน่ใจว่าเขาบาดเจ็บอะไรในเวลานี้ เราต้องรอผลการสแกนรายละเอียดอีกครั้ง ผมจะแปลกใจมาก ถ้าดิโอโกโชต้าจะกลับมาลงเล่นได้ในเกมวันพุธนี้ ที่จะเจอกับอาร์เบไลป์ซิกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือต้องรอผลสแกนก่อนนะครับว่าดิโอโกโชต้าเจ็บเล็กเจ็บน้อยแค่ไหนนะครับ และทั้งนี้อาร์เนอร์สล็อตก็ให้สัมภาษณ์อีกว่าทำไมต้องเปลี่ยนเทรนต์อาร์โนออก ที่ต้องเปลี่ยนออกมาตอนท้ายเกม สรุปคืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่าที่เปลี่ยนเทรนต์อาร์โนออกช่วงท้ายเกมนะครับ เพราะเทรนต์อาร์โนยังไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที มาดูประเด็นต่อไปนะครับ ประเด็นนี้มาดูประเด็นของเทรนต์อาร์โนนะครับ สถิติการป้องกันของเทรนต์อาร์โนในเกมเอาชนะเชลซี ในเกมนี้เทรนต์อาร์โนน่าจะแสดงให้เห็นแล้วว่า เมื่อเขาพยายามเล่นเกมรับ เขาก็ทำได้อย่างน่าชื่นชมจริงๆ มันไม่ง่ายเลยที่จะต้องดวลกับจาดอนซานโชในครึ่งแรก และในครึ่งหลังก็ต้องดวลกับเปโดรเนโตซึ่งผู้เล่นทั้งคู่เป็นผู้เล่นที่มีทักษะที่ดี และความคล่องตัวสูงมาก แต่ว่าเทรนต์อาร์โนก็รับมือได้ดีจริงๆ มาดูสถิติของเทรนต์นะครับ เทรนต์อาร์โนชนะการดวล ห้า ครั้ง ครอสบอล สี่ ครั้ง ชนะการแท็กเกิล สี่ ครั้ง ชนะการดวลภาคพื้น เจ็ด ครั้ง ชนะไป ห้า ครั้ง บล็อกบอลสำคัญ หนึ่ง ครั้ง และก็ตัดบอลจากคู่แข่งที่กำลังส่งบอลได้ สิบ ครั้ง นี่คือสถิติสุดยอดของเทรนต์อาร์โนนะครับ แล้วมาดูคนต่อไปนะครับ เคอร์ติสโจน สถิติยอดเยี่ยมของเคอร์ติสโจนนะครับคนเขาคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ในเกมที่เจอกับเชลซีเมื่อคืนนี้ เคอร์ติสโจนในเกมเมื่อคืนนี้ก็มีความครบเครื่องทุกอย่างที่จะเป็นมิดฟิลด์ที่ดีได้เลย และวันนี้เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาอยู่ในความมั่นใจและร่างกายที่ฟิต เขาจะเป็นหมากอีกตัวหนึ่งของอาร์เนอร์สล็อตที่อันตรายเลยทีเดียว ต่อไปมาดูสถิติและก็ความยอดเยี่ยมของเคอร์ติสโจนนะครับ สถิติเคอร์ติสโจนในเกมนี้ เคอร์ติสโจนลงเล่น แปดสิบเอ็ด นาทีในสนาม ส่งบอลสำเร็จ สามสิบเจ็ด ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Killer Pass สอง ครั้ง ชนะแท็กเกิล สาม ครั้ง วางบอลแม่นยำ สอง ใน สาม ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ หนึ่ง ครั้ง เรียกจุดโทษ สอง ครั้ง ครั้งที่สอง วี เอ อาร์ ไม่ให้ สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง สี่ ครั้ง ผ่านบอลเข้าพื้นที่คู่แข่ง ห้า ครั้ง ชนะการดวลตัวต่อตัว หก ครั้ง และก็เข้าสกัดบอล สาม ครั้ง ยิงได้ หนึ่ง ประตู นี่คือสถิติที่ยอดเยี่ยมของเคอร์ติสโจนนะครับ สรุปหลังเกมก็จะประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆลิเวอร์พูลกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ